สวัสดีเพื่อนๆชาวรถไถทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับคูโบต้านะฮะ เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะฮะ ในเจอของยากนิดนึง แบบดินก็เปียกยังไม่ถึงข้างล่างนะ ฝนไม่ค่อยตกครับดูแบบ ตรงนู้นไม่เข้าเลยน่าจะถอยซ้ำอีกรอบหนึ่ง ฮะลูกพี่ อ๋อ ไม่ถอยเหรอ ไปเลยฮะน่าจะมาเก็บทีหลัง ดินมันเปียกยังไม่ถึงข้างล่างนะ เนี่ย ตรงนี้ครับ ดู ถ้ารอดินเปียกอีกนิดหนึ่งก็ไถสวยนะ เราก็ลงมาถ่ายคลิปก่อนสักคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาถอนมันนะ รถจอดอยู่ข้างบนนะ โอ้โห <laughs> ดินแข็งโป๊ก <laughs> เนี่ยครับขนาดรถใหญ่นะ ห้าสิบแรงแล้วไถยังกรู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 อยู่เลยฮะ
ยังยังไม่เข้าเลย
<laughs> ตายแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาให้รถปั่นนะครับรถปั่นรออยู่ตรงนู้นนี่ผมก็จะไปถอนมัน จอดรอแล้ว เราไม่รีบครับเราไม่รีบ
เดี๋ยวเราจะรอดู แอล ห้าสิบ ตัวใหม่ครับยังไม่มา
เราน่าจะไม่ได้แล้วครับ
แบบทำไม่เข้าร่างกายเท่าไหร่ครับ
ดินมันยังไม่เปียกถึงข้างบนนะครับมันยากนิดนึงไถ พอถึงข้างล่างสิข้างบนมันเปียกแล้ว ฝนมันตกแบบ ตกแบบปล่อยๆนะครับตกไม่เคยตกแรงนะ พอที่จะเปียกถึงข้างล่าง
อืม นี่ก็มีแต่ วางนี่
รถบ้านไหนดิ้ง
ยกแกเรือแดงหมดเลย ตามเมียนเนี่ย
น่ะตี
แกเรือ
โยเจ็บรถตัวมาได้ รถไถไม่มีอะไรเลย อ๋อมันรุดเต็ม
นะ
โอ้ปล่อยไปอันนี้ได้
ยันฟังตี
ไม่ลงไม่ลง
นั่นก็จมหมดอ่ะ
โอ้ได้ดึงไป เวียเซอร์มันดอลกรมเนาะ
เรียง
ได้ได้กินโลกของ
ตอนนี้
มิน
เดียวเดียว เดียวจะลุ้นว่ายุบ
อืม ผ่านไปปีแรกปีสองผ่านไป
ดินเก่าครับดินเก่า
นี่ก็เกาเอ้ยกระดิ่นเตรเปียก
อ๋อดินนี่มัน
<laughs> ก็ไปดูตอนแข็งครับ นู่นข้างนอกรึงหลัง เขาไว้ให้รถปั่นนะฮะ
ซ้ำใจซ้ำใจ
เอาไว้ให้รถปั่นนะฮะ
ซ้ำใจ
นี่เอาไว้เจ้าของรถปั่นเนี่ยปั่นนะฮะ <laughs> ไถเก็บไว้ให้คนปั่นนะครับ ก็ดินมันแข็งนะ ยังไงก็ไม่ลงครับ
ต้องมาซ้ำอีกรอบดูสิ
เนี่ยมันเบียดดินมันเปียกยังไม่ถึงข้างล่างนะไถยังไงก็ไม่เข้าหรอก มันก็ได้แค่นี้แหละครับ ถ้าดินแข็งอย่างนี้ต้องกด ต้องยกข้างหน้าขึ้นนะครับ ถ้าเอาผาลงทั้งหมดนี่ไม่ไหวนะมันต้องกินทีละ ห้าผาห้าใบนะครับ รุ่นนี้ก็ถามเขาเลยว่าไม่มีผานห้านะ ถ้าเจอดินแข็งเนี่ยครับต้อง ต้องยกข้างหน้าอีกนิดหนึ่งนะ เพื่อให้กินแต่ข้างหลังครับ ไม่งั้นไม่เข้า เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วครับ ลุยงานต่อนะมีงานต่อถอนมันครับเดี๋ยวไปพาชมเอง ได้ได้กี่ลอกแกให้ ดู
บดยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มันเข้าแต่บดนิดๆเอง เข้าสามผานเองครับไอ้นั่นไม่เข้า จุดจมปลวกครับ
ก้อยซ้ำตันติ๊ก ซ้ กีตาร์ซ้ำติ๊ก ยิล ซ้ำครั้งซ้ำครั้งกันเลยเด้อ โอ้ ฟังยังไง
เชียงดานนี่ก็อ้อยยุบโซ่หรอโซ่โรดแต่แล้ว ใครเองโมกร้อยก็สะสมได้ได้ก็บานเนาะ
หน่อย
ตอนไหนก็
เดี๋ยวผมไปถอนมันแล้ว นนคันนน ไปแล้วลูกพี่